สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านผมชนันโชคบัวงามนะครับผม ก็วันนี้วันที่3กรกฎาคมนะครับพุทธศักราช2554นะครับวันนี้ก็หลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อาจจะ ได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับเพื่อที่จะ ทำให้การเมืองไทยของเรานะครับดำเนิน ไปข้างหน้านะครับแล้วก็ก้าวไปสู่ ความสำเร็จหรือว่าการพัฒนาของประเทศนะครับก็วันนี้นะครับผมชนันโชคนะครับ ชื่อเล่นชื่อแจ็คนะครับวันนี้ก็ มีสิ่งดีๆนะครับที่จะมาแบ่งปันนะครับให้กับเพื่อนๆออนไลน์นะครับหรือว่า กลุ่มเพื่อนนะครับที่ชอบ เล่นในเรื่องของ โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับไม่ว่าจะเป็น Hi5 นะครับ Facebook นะครับ Twitter หรือว่าบล็อกต่างๆนะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะ มาแบ่งปันในเรื่องของแนวคิดนะครับเกี่ยวกับยุค ที่ แห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ ก็ อาจจะถ้าใครที่มีอายุอยู่ช่วงสักประมาณนะครับ30ต้นๆนะครับหรือว่าถึงเกือบจะ40หรือ30ปลายๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเห็นภาพเห็นอะไรหลายๆอย่างซึ่งเกิดจาก การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาวะแวดล้อมต่างๆนะครับ ก็ หลายคนนะครับที่เคยทำอาชีพเนี่ยนะครับที่ประกอบอาชีพทั่วไปเนี่ยก็จะมอง หาอาชีพที่ เป็นอาชีพเสริมที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มค่าใช้จ่ายหรือว่า เพิ่ม รายได้นะครับเพื่อให้เกิดมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ใช่เพิ่มรายจ่ายนะครับ <laughs> นะครับก็คือ ยุคสมัย ช่วงยุคแรกคือนะครับเป็นยุค ที่เป็นยุคแห่งการเกษตรนะจะมีอยู่3ยุค3ช่วงนะครับก็คือยุคแรกนะครับยุคของการเกษตรเนี่ยยุคนั้นเนี่ยจะเป็นยุคแห่งคนที่ทำการเกษตรหรือว่าคนที่ มีพื้นที่นาเยอะๆเนี่ยนะครับส่วนนั้นยุคนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่มีอำนาจในเรื่องของการต่อรองนะครับและก็ เขาเรียกว่าผู้นำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะเป็นเชิงนักรบนะครับเป็น คนที่ต่อสู้มีพลังอย่างเงี้ยนะครับผมในเรื่องของพละกำลังเรื่องของการมี ไร่นาการมีที่ประกอบอาชีพที่ทำมาหากินเนี่ยในยุคของการเกษตรเนี่ยเยอะคนนั้นก็จะมีอำนาจในการต่อรองพอมายุคที่2ครับเป็นยุคของอุตสาหกรรมนะครับเป็นยุคที่เริ่มต้นที่มีการเรียนรู้นะครับมีการที่จะ พัฒนานะครับในเรื่องของแนวคิดนะในเรื่องของการทำงานเพิ่มมากขึ้นยุคนั้นก็จะเป็นยุคของอุตสาหกรรมก็คือยุคนั้นใครที่ประกอบอาชีพในเรื่องของราชการนะครับเป็น วิศวกรนะครับเป็นช่างต่างๆเนี่ยยุคนั้นจะเป็นยุคที่เฟื่องฟูมากนะครับและก็ยุคนั้นเนี่ยคนที่ครองอำนาจหรือว่าคนที่สามารถที่จะมีอำนาจในการต่อรองส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มในกลุ่มของคนที่ค้าขายนะครับกลุ่มของ ข้าราชการนะครับการเมืองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าราชการต่างๆนะครับแล้วก็ ช่างไม่ว่าจะเป็นวิศวกรเนี่ยต่างๆยุคนั้นจะเป็นยุคที่มาแรงนะครับเป็นคนที่มีอำนาจในการต่อรองในการดำเนินธุรกิจนะครับแต่พอมายุคถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นยุคของเขาเรียกว่าเป็นยุคของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นของในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับยุคแห่งข้อมูลและข่าวสารนั่นเองก็คือยุคที่เรากำลังอยู่เนี่ยเป็นศตวรรษที่21นะครับ ก็หลายๆท่านเนี่ยนะครับถ้ามองย้อนหลังไปสัก 4-5 ปีเนี่ยครับก็จะเริ่มเห็นภาพว่าเกิดความแตกต่างว่าการพัฒนามันเปลี่ยนมันเร็วมากนะครับไม่ว่าจะเป็น เด็กๆทุกวันเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนมาแทนที่จะ แต่ก่อนสมัยเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ลงทุ่งนะครับไปทุ่งทำไร่ทำนาทำสวนช่วยพ่อแม่นะครับทุกวันนี้เขาทำอะไรกันล่ะครับนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเล่นเกมใช้โทรศัพท์เล่น Facebook ไฮไฟนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันหนีไม่ออกอยู่แล้วนะครับถามว่าทุกท่านเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นภาพเพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราหนีไม่ออกแน่นอนนะครับผม ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับถามว่าอาชีพคนเราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะทำได้แค่อาชีพเดียวก็คือเป็นชาวนาก็เป็นชาวนาเป็นข้าราชการก็เป็นข้าราชการแต่ทุกวันนี้นะครับคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะมีได้หลายอาชีพนะครับซึ่งเป็นยุคของเทคโนโลยีเป็นยุคของข้อมูลและข่าวสารนะครับ ในส่วนของวิธีคิดนะครับในคิดของ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับของคุณโรเบิร์ต คิโยซากินะครับเขา จะแบ่งนะครับส่วนคนออกเป็น2ฝั่งก็เรียกว่าเงิน4ด้านนะครับ2ฝั่งก็คือ1ครับฝั่งซ้ายจะเป็นกลุ่มคนประมาณ 95% แล้วก็กลุ่มของคนฝั่งขวาจะมีแค่ 5% นะครับกลุ่มของคนรวยเนี่ยนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับคือกลุ่ม 5% กลุ่มของคนอาชีพระดับกลางลงถึงระดับรากหญ้าเนี่ยก็อยู่ประมาณ 95% นะครับ ในยุคแรกก็คือคนเราเนี่ยครับถูกปลูกฝังมานะครับให้เริ่มต้น ศึกษาครับเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะไปทำงานเพื่อจะประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างโรงงานไม่ว่าจะเป็น รับข้าราชการ ทำงานโรงงาน เป็น กลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มของ E ก็คือ employee ก็คือกลุ่มของคนที่ใช้เวลาไปแลกมาซึ่งรายได้นะครับผมพอคนเราเนี่ยนะครับทำงานไปได้สักพักหนึ่งเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าเริ่มอ่อนแรงเริ่มที่จะหาช่องทางของรายได้เพิ่มนะครับก็จะมาทำอะไรครับก็มาดำเนินธุรกิจส่วนตัวก็คือเป็น self employee นะครับก็คือทำธุรกิจส่วนตัวเพื่อจะให้มีรายได้ ไปชดใช้ ให้ ใช้จ่ายเนี่ยให้ มีรายได้ที่เข้ามาเนี่ยนะครับพอกับรายจ่ายนะครับก็คือเป็นทำธุรกิจส่วนตัวก็จะเป็นเปิดร้านขายข้าวแกงนะครับเปิดร้านขายรองเท้าเปิดร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับเปิดร้านอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดร้านขายส้มตำนะครับเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว นะครับเปิดแฟรนไชส์พวกนี้นะครับผมก็คือกลุ่มคนที่ต้องการที่จะเป็นเจ้าของ ก็เรียกว่าเป็นธุรกิจทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ แต่ สิ่งที่ทำให้ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ถ้าสายป่านนะไม่เยอะพอก็อยู่ประมาณปี2ปีนะครับ แต่ถ้าสายป่านเยอะจริงก็อยู่ประมาณถึง5ปีนะครับเราถึงจะมองเห็นว่าธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยมันไปข้างหน้าได้หรือเปล่านะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ยังกำลังค้นหาไปหลายๆอาชีพนะครับ แต่สิ่งหนึ่งครับโรเบิร์ต กิโยซากินะครับแบ่งคนออกเป็น2ฝั่งลูกฝั่งหนึ่งนะครับที่มาอยู่ฝั่งขวาด้านบนก็คือตัว B นะครับ ก็คือ business owner นะครับ ก็คือการเป็นผู้ที่จะร่ำรวยเนี่ยต้องย้ายตัวเองเนี่ยมาอยู่จากฝั่งซ้ายมาอยู่ฝั่งขวาให้ได้นะครับ ก็คือมาอยู่ที่ตัว B ก็จะเป็นนะครับ business owner นี่คือกลุ่มของแฟรนไชส์นะครับ กลุ่มเจ้าของระบบก็คือต้องเป็นเจ้าของกิจการหรือเจ้าของระบบเท่านั้นนะครับ อย่างเป็นเจ้าของเซเว่นเจ้าของบิ๊กซีเจ้าของโลตัสเนี่ยนะครับ แต่ถามว่าต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ล่ะนะครับผม แล้วธุรกิจที่มาแรงในยุคนี้ก็คือยุคของธุรกิจเครือข่ายนะครับ ซึ่ง เป็นการที่ลงทุนที่น้อย และก็เป็นการ ความเสี่ยงก็น้อยตามไปด้วย และก็สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยสำเร็จได้โดยง่าย และก็ไม่ต้องลงทุนเยอะ จะสังเกตได้ว่าคนที่ ทำอาชีพในเรื่องของนักขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเครือข่าย Direct Sale หรือว่า MLM เนี่ยส่วนใหญ่ตัวเนี้ยนะครับทุกคนจะมีรายได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นยุคของข้อมูลและข่าวสารเป็นยุคของ Network หรือว่าเครือข่ายนั่นเองนะครับ พอในส่วนของฝั่ง ขวาด้านล่างครับขวามือด้านล่างก็คือกลุ่มของ I ก็คือนักลงทุนก็คือ Investor เนี่ยนะครับการที่จะเป็นนักลงทุนหรือว่า Investor ได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องมีเงินทุนใช่ไหมครับแต่ว่าหลายๆคนที่มองหาธุรกิจเนี่ยเงินทุนเนี่ยถ้ามองดูที่กระเป๋าก็อาจจะยังมีไม่เยอะนะครับก็ต้องค้นหากันต่อไปนะครับ แต่การที่เราจะสำเร็จหรือว่าลงทุนน้อยแล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ศึกษาลองศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายนะครับ ที่ท่านคิดว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้ และก็เป็นสิ่งที่ทุกคน ต้องกินต้องใช้เนี่ยนะครับ ผมก็ลองวิเคราะห์ดูว่าผลประโยชน์ ผลตอบรับที่เราจะได้รับเนี่ยคุ้มค่าไหมทำง่ายไหมนะเงื่อนไขนั้นง่ายไหมถ้าเงื่อนไขนั้นง่ายครับก็ลองทำดูแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ยุคนี้เป็นยุคของเครือข่ายนะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกท่านลองพิจารณาดูนะครับ ว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนสำเร็จได้คืออะไรนะครับ คือธุรกิจอะไร นะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านที่อยู่ใน สังคมแห่งออนไลน์หรือว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ ประสบความสำเร็จด้วยใจจริงครับผมจากผมชนะโชค บัวงามครับผม สวัสดีครับ